แล้วว่า บาดนี้ มาโดยการนี้นั้น ยินเสียงโยยิงยองเสพสวงซองสรรเสริญ มาวอน วอนเสริญ นี่นั้นเนื่องนั้น ด้วยว่าการอันเนื่องในวันแห่งเขาวันอันเป็นปฐมเขา ด้วยสองเจ้านอพระโพ พระผู้โยยิงลำได้หลิงลำและพนีจนเห็นเหตุอันเป็นเบื้องบันบอนเรื่องกสิกรรม จังนุ่นนำปะลุถึงให้เลิงลำงามลวน ควรเทศาอันปริกาบโดยการนับปริเฉทโดยเป็นเหตุให้มือนี้ เป็นสีแล้ ว เป็นวันเขาเป็นวันชาวนาไทยฝูงข้าบาทจังเตรียมได้แต่งตั้งต่อพระพรศรี ว่าการนี้ สุภาดิถีนี่ฝูงไฟขามาพร้อมพำนำสักการะน้อมโนบใส ถวยเท่าแทบไทยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยเกล้ากระหม่อมข้าบาทนอบน้อมไหว้วาย่อสักการะอันนี้ที่ฝ่ายฝูงข้าแต่งหมายจังเข้ากุลกอบโดยเข้าทอกออกห่วงไม่ ขอปฐมมาพักษา ว่าอยู่ยัง ปุ่นผูกแต่งตั้ง ตื่มตานต่อพระพร ชัย แซมซอยสุขันธศาสตร์ใหม่ ตอนส่วนสุขันธศาสตร์ใส ให้หอมหวนอยู่บ่วายอวนอายหอมผ้าควันแก้ว มีแล้วจังว่า ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในนามถวยราชชาวนาไทยกราบกันไหว้เก่ากระหม่อมสิขอกอมงันบรรเลงเสพสิ่งสวงซองของเขาความก่อน พวงข้าพระพุทธเจ้าอันด้วยกรมการเขาและเล่าพระโศกนิกร ย้อนสุดทราบซึ้งในน้ำพระทัยอันทะเอื้ออาทร ห้องห้อยพระบาทญาติปานยองเยี่ยมยามอยู่คู่ย่านหัดว่าเหยียบดาวด้านแดนกันดานก็ขึ้นเป็นบ้านเป็นบอนย้อนว่าโดยบุญเบือง องค์วิสิทธิ อิทธิรัตนังแล้ว พันผ้าพิพัฒน์ให้เพลิดเพลวลื่นแล้วเฮืองห่มเงื้อมห่ม ฝูงข้าบาทจังกรานกลมคอมเก่าเฝ้าตานว่า ปวงข้าน้อยนี้ ชาวนาไทย จังได้พร้อม กันวาน สุภมัสดุ ลุเลิงสุภสีด้วยดิถีเป็นที่ตั้งว่าภวัตุสัพพมังคลังยังยังทีวิสุทธิวิมลอนัตขภหนอันเพ่งพ้นสวัสดี อาภิวาทนพบาทรัตนตรัยโอ กาดใดดิถีที่วันมิ่งหาขึ้นสิบคำยำสุคนละปากเดือนเจ็ดเชษฐมาสที่มาสิงชะนำตามความพิสัย จันทรคติใดเป็นปกติมาตอธิกวานสุริยคติการเป็นปกติสุรทินที่มีทุนายนนามา ปัญจสุรทินชีววาน จุลสังกราชใด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดสัปปตโศกมหาศักราชตกหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดอันเป็นปัจจุบันนะอัน พระพุทธศาสนายุการเท่าแต่พระสัพพัญญูเจ้าลวงเข้าพระนิรพานไปแล้วเป็นอาทิ ที่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดภวัตสาวาการนี้ ฝ่ายฝูงข้าเราชาวนาหอมเฮียงมาพังพร้อมวาน้อมโนบันทาความสกาวา สีสี สีน้อม มาวาย นบน้อมใส่ผู้เพียงขวาน อันจอมเจ้าเนากระหม่อม แล้วสิกลอม บาลีปกรณ์สอน ต่อ เอหังวันเท มหาวีรังสะพันยุงโลกนากัง อัสสาธัมมัง มหาสังฆังเทวราชัง อธิสรัง ตัพพาหัสสา มหาปุญญา ราชธิตา สิรินธรา สุขปัตตา พลปัตตาอโรคาโหนตุสัพพทาติ สีสี สีว่าสีสีทีพระพรชัยข้าเอมาแต่งไหวไว้เลืองแล้ว ลำอภิลักษ์กิตการกว่าคู่อันคู่แนวเลอหลักเลดล้วนล้วนที่ดีแล้ว จังว่าขับเสียงซอนสมสันสอดสอนแซว แนวสุนทรอ่อนว่าแอววอน พรนี้ให้สมส่วนสั้นอันวิสุทธิใส วางอภิรุมสุมสายสีตสัตเวสวางสมสันตาติ วงสมสำพงผู้แสงเสือพระองค์ผู้ทรงสร้างคู่พิสัยสุขสวัสดิ์บ่สร้างสมซุ่มขาวายนบไว้บ่วางแสนว่าสมที่ซาสันอันบาบาทเบื้องพระบุญกวงนอโพ ว่าเสียงโยยิ่งยองฝูงข้าการก้าวให้เทียมเท่าเทียราคายืนมั่นตราบนิรันตราโดยบุญเบื้องข้าบาทขอคำนำทรงแสนศาสนาทรงไขขอข้าบาทได้สนเพิงบุญพระองค์ บนเย็นลำอยู่เลืองสมยีดาได้ด้วยรอยญาติบาททบงผู้จอมเจืองเจ้าจักรีวงศ์ ข้าบาทขอ พระองค์ เท่าทั่วพระบรมวงศา นุวงศ์ ทรงพระเจริญ